ทำสุกี้ เตรียมเครื่อง ผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้งนิดหน่อยครับ สุกก็มาหั่นผักบุ้งต่อ นานแล้วครับไม่ได้กินสุกี้ โอ้ย เตรียมผักไว้ก่อน ดีครับสวยงาม ขั้นตอนต่อมาเราก็มาตั้งน้ำให้เดือด เพื่อทำสุกี้ ระหว่างรอน้ำเดือดครับมาดูเครื่องปรุงเราโอ้มีน้ำจิ้มมีเกี๊ยวปลาเส้น ไก่ครับสุกี้ไก่วันนี้ไข่อีก แล้วครับก็เตรียมเครื่องลงไปเลยเพื่อให้ ไก่สุกอ้าว เป็นสุกี้นะครับทำเองง่ายๆ ที่บ้านครับ ฝนตกๆอย่างนี้อ้าวใส่เกี๊ยวเข้าไป เพื่อให้มันสุกก่อน พอสุกแล้วหลังจากนั้นเราก็ยกขึ้นมา ใส่ถ้วยไว้พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน ทำเองง่ายๆครับก็มา ใส่ผัก เทลงไป ทีนี้มาต้มผัก แล้วก็จะปรุง รสดีคนอร์เลยครับ มีไข่อยู่2ลูก ใส่เส้นลงไป โอ้ทีนี้ เรียบร้อยครับ รออีกแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายครับตอนนี้กำลังเดือดได้ที่แล้วเติมไข่เข้าไป เติมไข่เข้าไป ใส่ไปสัก2ลูก สุกี้รสบ้านรสชาติบ้านๆนะครับทำเองไม่ต้องไปกินห้างครับ โอเค เดี๋ยวรอไข่สุกแป๊บหนึ่งพอเดือดสุดๆแล้วครับก็มาตักใส่ถ้วยเลย ตักใส่ถ้วยเลยครับมาขอสักถ้วยนึงโอ้โหดูหน้าตาครับ ตัก สักถ้วยครับ รสชาติครับทีนี้ สุกี้ มีไข่ด้วย มาชิมกันครับสุกี้วันนี้ สุกี้ไก่ครับ